สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
อัยู่กับวาวาและเวสป้าในรายการ
บ
Flesh and Blood Explorer นะคะ รายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับโลกของ Flesh and Blood แบบรู้ลึกรู้จริงยิ่งกว่าใครค่ะ และสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับ format การเล่นของ Flesh and Blood นั่นเอง ซึ่งคนที่จะมาอธิบายให้เราฟังก็ไม่ใช่ใครก็คือเวสป้านั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ
และก่อนที่เราจะไปรู้ว่าเกมนี้มีกี่ format นะคะ ให้เวสป้าช่วยบอกหน่อยว่า format เนี่ยคืออะไรเหรอคะ
อ่ายกตัวอย่างง่ายๆครับเปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนกับการแข่งวิ่ง การแข่งวิ่งก็จะมีวิ่งผลัดวิ่งร้อยเมตร วิ่งมาราธอน วิ่งราวด้วยนะ
อืม <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอันนั้นอาจจะไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ การแข่งการ์ดก็เหมือนกันครับ ก็จะมีการแบ่ง format เหมือนกัน อย่างของ Flesh and Blood เนี่ยก็จะมี format ที่ใช้ Adult Hero หรือ format ที่ใช้ Young Hero format ที่เล่นกันแค่สองคน หรือ format ที่เล่นกันมากกว่าสองคนก็มีครับ
อ่า อ่าอย่างนี้นี่เอง พอเปรียบเทียบแบบเนี้ยก็พอจะเห็นภาพขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วอย่างนี้ Flesh and Blood เนี่ยมี format อะไรบ้างเหรอคะ
อ่าถ้าหลักๆเลยครับ แบ่งเป็นภาพใหญ่ก่อนก็จะมีสองภาพหลักเลยก็คือ หนึ่ง คือ format แบบเขาเรียกว่า construct format
อืม
กับ สอง ก็คือ limited format นั่นเองครับ
อ่าแล้วถ้าอย่างคราวที่แล้วที่ว่าเล่นแบบ Blitz เนี่ยคืออยู่ในไหนเหรอคะ
เป็นรูปแบบ construct ครับ
อ
อืมืต้องบอกก่อนเลยว่าในแต่ละ
ม
format เนี่ยก็จะมีรูปแบบให้เล่นเยอะมากเลยครับ แต่ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆใน format construct เนี่ยจะมีสองอย่างก็คือ classic construct หรือเรียกสั้นๆว่า ซี ซี
อ่า
แล้วก็ blitz นั่นเองครับ
อ่าว่าพอจำได้อยู่นะคะว่าทั้งสองแบบเนี้ยแบบ ซี ซี จะใช้ฮีโร่แบบ Adult ใช่แล้วก็แบบ
Adult ใช่ครับ
Blitz ก็จะใช้เป็น Young Hero แทนนะคะแล้วก็รูปแบบการเล่นสองอันนี้ก็แตกต่างกันที่จำนวนการ์ดใน
ถูกต้องครับ
deck ใช่ไหม
ใช่ครับแต่แตกต่างจากที่จำนวนการใน deck ด้วยครับ
อืม
และนอกจากนี้ครับ ใน Construct เนี่ยยังมีอีกสาม format ที่เรียกว่าค่อนข้างเด่นมาก ๆ เลย อันที่หนึ่งครับ Commoner อันนี้จะเหมาะกับผู้เล่นใหม่มาก ๆ ถามว่าทำไมครับ เพราะว่า Commoner เนี่ยจะมีเงื่อนไขในการจัด deck อยู่
อื
deck จะเป็นแบบ
ม
Blitz ครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการจัด deck คือ deck จะมีได้แค่ Common เท่านั้น จะมี rare ได้แค่ไม่กี่ใบเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับกฎในแต่ละช่วงครับ อันนี้ถามว่าเหมาะไงผู้เล่นใหม่ เพราะว่า deck ก็ได้ค่อนข้างถูกเนาะ ยังไม่ต้องซื้อ rare ซื้อ Majestic หรือซื้อ Legendary เยอะครับทำให้เป็น format ที่ค่อนข้าง
อืม
friendly กับผู้เล่นใหม่มากๆครับ ต่อไปสำหรับสาย casual เอาใจสาย casual เลยก็คือ Ultimate Pit Fight อ่าจะเป็นเหมือนเกม
อืม
Battle Royale เลยเล่นกันหลายคนตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป สี่ ก็ได้ ห้า ก็ได้หรือ สอง คนก็สามารถเล่นได้เหมือนกันครับ เล่นจนกว่าจะมีผู้เหลือรอดคนสุดท้ายเป็นผู้ชนะเพียงคนเดียวครับ แล้วก็ format สุดท้ายครับ
อืม
ก็คือ format Team Construct เป็นการแข่งในรูปแบบทีมครับก็เหมือนกับว่าในทีมเราเนี่ยมีผู้เล่น สาม คน แต่ละคนห้ามใช้ deck ซ้ำกันอ่าแล้วก็วัดผลแพ้ชนะเป็นทีมครับทีมไหนมีคนชนะมากกว่าทีมนั้นก็ได้ชนะไปครับ
โหมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะเนี่ยแล้วอีก format หนึ่งเหรอคะแตกต่างจาก Construct ยังไงบ้าง
อีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือเรียกว่ารูปแบบ limit เนาะเขาเรียกว่าเป็น format ที่เรียกว่าวัดกึ๋นคนเล่นเลยครับถามว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
limit เนี่ยคือการ build deck หรือว่าสร้าง deck ขึ้นมาเนี่ยจากทรัพยากรที่มีอยู่อย่าง limit หรือมีอยู่อย่างจำกัดนั่นเองครับก็คือเป็นอะไรที่แบบเราไม่ได้เตรียมมาเองจากบ้านครับต้องมาสร้างเอาหน้างานเลย
อืม
โดยที่ limit เนี่ยจะแบ่งเป็น format สองอย่างหลักๆ ก็คือ booster draft กับแบบ seal นั่นเองครับ
อ่า เหมือนว่าเคยได้ยินแบบ seal มาก่อนค่ะ ก็คือเราจะเตรียมการ์ดไปแล้วก็ไปแกะซองแล้วสร้าง deck กันตรงนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าอย่างใน Flesh and Blood เนี่ยในรูปแบบ Seal เนี่ยจะได้เปิดแพ็คทั้งหมดด้วยกัน
อืม
หก แพ็คแล้วเราก็จะเอาการ์ดจากใน หก แพ็คเนี่ยมาบิวขึ้นมาเป็น deck ของเรา deck หนึ่งเลย ปกติเนี่ยจะใส่การ์ดซ้ำได้ สอง ใบในโหมด Blitz หรือ
ค่ะ
สาม ใบใน ซี ซี เนาะแต่ใน Limit หรือใน Seal เนี่ยจะพิเศษมากว่าใส่ซ้ำกี่ใบก็ได้
อืม
ตามจำนวนที่เราเปิดได้เลย แต่ว่าถ้าพวก Legendary อย่างเงี้ยก็จะใส่ได้ใบเดียวตามเทคที่การ์ดเขาบอกเนาะ
อ่า
โดย deck ที่เราสร้างขึ้นมาครับจะต้องมี สามสิบ ใบไม่นับพวกอาวุธและอุปกรณ์นะ
เป็นโหมดที่น่าสนุกมากๆเลยนะคะ เหมือนเราได้ลุ้นไปด้วยว่าเราจะเปิดได้อะไรบ้างแล้วเราจะต้องจัด deck ในเวลาที่เขากำหนดอีกต่างหากใช่ไหม
ใช่ครับ บางคนเนี่ยครับเขามีคำพูดเลยว่าชนะตั้งแต่ยังไม่เล่นเลย
โอ้โห
รู้ไหมครับว่าเพราะอะไร
ทำไมคะ
เพราะว่าเปิดได้พวก Legendary หรือ Marvel หรือ
อ
Fable เลืยนั่นเองครับเนี่ยคือความสนุกของ
ม
Limit เพราะว่าเหมือนกับเราได้มาเปิดซองเป็น Fresh Pack ตลอดเนาะได้มาลุ้นกันหน้างานเลยว่าจะได้ของอะไรบ้างครับ
อ่า
ที่สำคัญคือ Format Limit เนี่ยมันค่อนข้างวัดฝีมือครับ เพราะว่าแบบเราต้องรู้หน้าการ์ดว่าการ์ดอะไร combo combo กันได้ อะไรที่อยู่ด้วยกันแล้วเก่งอะไรที่ใส่ด้วยกันไม่ได้ก็มีครับ
อืม อื
อืม
ม
และอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือการแข่งแบบ Booster Draft ครับโดย Booster Draft เนี่ยจะนิยมเล่นเป็นวง แปด คนครับ Booster Draft จะเหลืออยู่ที่คนละ สาม ซองครับ เดี๋ยวจะลองอธิบายและยกตัวอย่างให้ดูครับ สมมุติว่าเราได้ผู้เล่นครบ แปด คนแล้วครับ ทุกคนจะมานั่งปุ๊บล้อมกันเป็นวงเลย
อ่า
แล้วก็เอาซองสามซองมาไว้ตรงหน้า
อืม
แล้วก็จะมีกรรมการแล้วบอกว่าเริ่มแกะซองที่หนึ่งได้ ทุกคนก็จะแกะซองที่หนึ่งออกมา แต่ตอนนี้เรายังไม่ดูหน้าการ์ดนะ การ์ดจะถูกคว่ำอยู่ก็คือเหมือนแกะซองแบบคว่ำลงครับอ่าแล้วหลังจากนั้นจะเริ่มด้วยการหยิบโทเค็นซึ่งอย่างชุด
อืม
Uprising เนี่ยจะมีโทเค็นสองใบคือหยิบการ์ดสองใบหลังสุดออกมาไว้ตรง pool กลางก่อนเพราะเป็นการ์ดโทเค็น
อืม
หลังจากนั้นก็จะเริ่ม draft เขาก็จะพลิกซองขึ้นมาแล้วเราก็ต้องดูการ์ดไปเรื่อยๆดูทุกใบแล้วก็จะเลือกหยิบเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นครับจากในซองที่เราดูตรงนี้ หลังจากหยิบเสร็จเราจะเอาการ์ดที่เราหยิบเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าเราครับการ์ดที่เหลือจะถูกคว่ำรวมเป็นกองวางไว้ครับแล้วก็ส่งให้ผู้เล่นที่อยู่ข้างๆครับโดยซองที่หนึ่งเนี่ยเราจะถูกส่งให้ผู้เล่นทางซ้ายครับนั่นก็หมายความว่าเราก็จะได้การ์ดจากผู้เล่นที่อยู่ทางขวาเราอ่าก็จะส่งมาทางนี้หลังจากนั้นเมื่อหมดเวลา
อ่า ขวา
draft ซองแรกครับเราก็ต้องวางมือแล้วค่อยมาหยิบของซองต่อไปครับแล้วก็เหมือนทำเหมือนเดิมเลยก็คือพลิกขึ้นมาแล้วก็ดูเลือกหนึ่งใบวางไว้ตรงของเราแล้วก็
อืม
ส่งที่เหลือไปทางซ้ายครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับจนกว่าการ์ดเนี่ยจะหมดกองลงต่อไปซองที่สองก็จะเริ่มคล้ายๆกันหมดเลยครับก็คือเริ่มจากแกะซองเอาการ์ดมาคว่ำหยิบโทเค็นออกสองใบ เอาการ์ดมาเลือกหนึ่งใบจาก pool ทั้งหมดที่มีแต่ทีนี้จะต่างกันอยู่ตรงที่ว่าหลังจากเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้เราส่งไปทางซ้ายเนาะซองที่สองแล้วส่งไปทางขวาแทนครับอ่า
อื ม
เป็นการวนอีกทางครับถามว่าเสน่ห์ของมันตรงนี้คืออะไรมันคือการอ่านสัญญาณหรืออ่านทรายนั่นเองครับเพราะว่าอย่างของ Uprising เนี่ยจะมีทั้งหมดสามอาชีพเนาะสมมุติว่าถ้าคนนี้วาวาเล่นอาชีพไฟแล้วผมอยากเล่นไฟด้วยมันจะกลายเป็นว่าเหมือนเราแย่งของกัน
อ๋อ
แต่ว่าฝั่งของวาวาเนี่ยจะเป็นทางต้นน้ำก็คือเหมือนกับเป็นทางต้นทางมากกว่าวาวาจะได้ของของไฟที่ดีกว่าไป แล้วถ้าผมฝืนเล่นไฟด้วยผมจะได้เหมือนกับได้ของเหลือจากวาวา จะเป็นของที่ไม่ค่อยดีแล้วอ่ะอันนี้คือเสน่ห์ของมันในการอ่านสัญญาณว่าอ่ะถ้าคนนี้เล่นไฟอ่ะฉันหนีไปเล่นไอซ์แลนเดอร์ดีกว่า
อ๋อ
และในซองที่สามก็เหมือนกันครับซองสองเราส่งขวาซองสามเราก็จะไปส่งทางซ้ายแทนครับเหมือนตอนเปิดซองแรกนั่นเองก็ทำเหมือนกันวนไปเรื่อยๆหยิบทีละใบทีละใบจนหมดซองนั่นเองครับ
งั้นแสดงว่าแต่ละคนก็ต้องใช้การ์ดจากที่เลือกไว้มาจัดเป็น deck ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้ น่ากลัวเหมือนกันนะ งั้นอย่างนี้คนที่เปิดก่อนเราก็จะได้เลือกการ์ดที่ดีกว่าไปเนาะ แล้วก็ส่งการ์ดที่ไม่ต้องการให้เราถูกไหมคะ
ใช่ครับนั่นแหละครับเหมือนที่บอกว่าเป็นเสน่ห์ของการเล่นรูปแบบ
อืม
draft เลยก็คือการอ่านทรายสัญญาณนั่นเองว่าเขาเล่นอันนี้เราก็ต้องพยายามหลบไม่ไปเล่นทับกับเขาเพื่อให้เราแบบเหลือของดีที่เขาเหลือไว้ให้ไม่ต้องไปแย่งกับของเขาแต่การส่งทรายเนี่ยก็คือห้ามกันห้ามเตะขาหรือสะกิดกันนอกโต๊ะอย่างนี้ไม่ได้นะครับฟาวฟาวตอน draft นี่คือเสียงต้องเงียบห้ามพูดเลยก็คือจะรู้ได้จากการอ่านหน้าการ์ดอย่างเดียวครับ
อืม อืม โอ
อื้ ม
เป็นรูปแบบที่น่าสนุกมากๆ แต่แอบยากกว่า format ที่แล้วอีกนะคะเนี่ย ถ้าตั้งใจเล่นจริงๆว่าว่าสนุกไม่แพ้แบบ format Construct เลย
ต้องบอกว่า format เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเราจะได้เล่น deck ที่ใหม่เสมอ
อืม
จะไม่มีทาง draft ได้ deck ซ้ำๆกันเลยทำให้เกมเนี่ยเกิดเขาเรียกว่าเกิดความ fresh หรือสดใหม่ตลอดเวลาในการเล่นนั่นเองครับ
พอมาสังเกตดูดีๆเนี่ย ความแตกต่างของแต่ละ format ก็คือแบบ Construct ก็เราสามารถจัด deck มาได้จากที่บ้านถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าแบบ Limit ก็คือเราต้องมาลุ้นเอาหน้างานว่าเราจะจัด deck ได้แบบไหน
ใช่ครับมาจัด deck กันหน้างานนั่นเองครับ
อืม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากจะศึกษา format พวกนี้เพิ่มเติมหรือว่าอยากอ่าน detail แบบโดยละเอียดเลยสามารถอ่านได้ครับในลิงก์ตาม description ที่แปะไว้ในคลิปได้เลยครับผม
อืม แล้ววันนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่า Flesh and Blood เนี่ยมี format ไหนที่น่าสนใจบ้าง สำหรับเพื่อนๆที่มีความสนใจในการเล่น format ไหน หรือว่าชอบเล่นแบบไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในรายการ Flesh and Blood Explorer ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ